ผมรอเลยไอเวนผมรอเอ่อ available on Steam on Play Store พวกนี้มันก็ยังไม่ไม่สามารถมีดาวน์โหลดบน Play Store ได้พวกนี้นะฮะ แล้วก็ทางทีมงานมันเขียนประมาณไหนนะมันบอกประมาณว่า เราจะพยายามเอ่อรับฟังความคิดเห็นให้มากที่สุดเลย เพื่อที่จะตอบโจทย์กับผู้เล่น เพื่อที่จะพัฒนาเกมให้เติบโตยิ่งยิ่งขึ้นไปพวกนี้นะเอเวนนี่ไง Play Store available นะฮะ เอาลงมาซะนะอยากเล่นนะ อยากจะเอาไปนั่งเล่นในห้องน้ำครับผม นะในห้องน้ำมันก็จะมีกลิ่นไออโรมาที่ผมชอบนะฮะ กลิ่นอะไรว่าที่ผมใช้อยู่ตอนนี้น่าจะเป็นกลิ่นอดอกไม้หอมอะไรสักอย่างนี่แหละนะฮะ รอบนี้แบน Base Attack แบน Freeze แบน Shield แล้วก็แบน Rage โอเค ไอ้นี่ Cri Healing Cri Healing เคยเล่นแล้วนะ ก็เก่งอยู่ โอเค เอาเจ้า Warlock ก็แล้วกันนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะไปกับเจ้า Energy Collector แล้วก็เดี๋ยวจะไปสาย Healing แล้วก็จะไปสายพิษ Healing กับพิษเป็นตัวหลัก แต่ว่าจริงๆผมอยากลองเล่นสาย Ultimate ดูนะฮะ สู้ๆครับ สวัสดีครับคุณเพย์วิทยู สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะฮะ อย่าลืมกินข้าวเที่ยงกันด้วย จิบน้ำกันเยอะๆนะฮะ โอเค อยากเล่นสาย เอ่อ Ultimate มันก็มานะฮะ ฉะนั้นเล่นครับผมมา ผมต้องกดหนึ่ง skill ก่อนนะ เพื่อที่จะให้ Energy Collector มันทำงานนะฮะ ไม่งั้นพอถ้าผมผ่าน turn แรกเพื่อเอาดอกเบี้ย Energy Collector มันก็จะไม่มีช่องในการ Random plus อี เอ็กซ์ พี สอง นั่นเองนะ สวัสดีครับคุณโนเนม สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะ อืม ยังไม่ลง Play Store ไอเวเนยน่าหงุดหงิดนะทุกคนนะ ulti บวก Spike ไหมครับ จะได้ปา ulti แรงๆ กำลังนึกภาพ เจ้านี่ ulti จะเป็นการแปะพิษ แล้ว เอ่อ เจ้าพิษมันจะเป็น damage กับ wound หรือเปล่าทุกคน เฮ้ย Spike เอา Spirit โอเค ผมดูเป็น wound นะเมื่อกี้ ถ้าเกิดเป็นกรณี ulti กับ Spike มันก็จะขาด healing แต่ว่า healing ผมมาเอาจาก talent ได้ อ่า น่าสนใจเดี๋ยวไป Spirit ulti ก็แล้วกันนะ เพราะว่ามันจะได้แปะแรงๆ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บวกตรงนี้อีก สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นเกือบเกือบ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจะได้แปะพิษทีละประมาณเกือบเกือบสามร้อย แล้วก็ออกมาเรื่อยๆ แล้วก็ตัวก็จะหนาด้วย เพราะว่ารอบนี้มี เอช พี กับ Healing เกมยื้ออยู่แล้วใช่ไหม แล้วก็เกมยื้อบอกตรงๆเลยว่าคนที่เล่นสายพิษเสียเปรียบอยู่แล้วนะ อ่า เดี๋ยวลองดู Spirit กับ Spike นะ รอบหน้าก็น่าจะเอาเป็น เอช พี เอาเป็น เอช พี Healing ไอ healing ไม่ต้องการมากก็ได้นะ เพราะว่า เอ่อผมมี healing จาก talent อยู่แล้วนะ เจ้า talent ของเจ้า Warlock ตรงนี้ก็คือทุกๆ ครั้งที่พิษทำ damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์จาก damage ของพิษตรงนั้นจะมาเป็น healing นะ ก็พิษมันจะทำ damage ทุกๆ ศูนย์จุดเจ็ด วิถูกปะถ้าเกิดทำ damage หนึ่งร้อย มันก็จะ heal สิบห้า พวกนี้ อืมฮึเอา เอช พี Share แล้วก็เอา Natural หนึ่งอัน อ่า Persistent Wound แปะไว้อันหนึ่งนะฮะ แล้วก็ไป ulti โอเค Healing Dodge Healing Dodge ค่า Dodge สิบสี่ ค่า Dodge สิบสี่ อย่างน้อยเลยโถ่เอ้ย ไม่น่าจะเอา แต่ว่าถ้าเกิดเอา Healing แปะไว้อันนึง มันก็จะมี Projectile สำหรับออกเอ่อ Therapy Ray เดี๋ยวต้องเอาอ่ะ ยังไงก็ต้องเอาค่า Dodge น้อยก็ต้องเอานะ อย่างน้อยๆต้องเอาติดไว้สักอันหนึ่งนะ มันจะได้มี Projectile เพิ่มในการที่จะทำ Healing เอา heal มาจาก ulti heal กับ Spike ก็น่าจะพอแล้วล่ะครับ จริงเหรอ ถ้าเกิดออกรัวๆก็ได้ใช่ไหมอ่าโอเค โอเคครับผม เดี๋ยวจะลอง step เอ่อ Spirit Healing ดูนะ ไปไปเอ้ย พูดผิด Spirit Ulti ไอ้นี่ heal ไอ้นี่ Dodge เอา heal มาไว้ก่อน มันหาไม่เจอนะ นี่นี่นี่เจ้านี่ใช่ไหม Healing Ultimate ตรงนี้แล้วก็ Regen Control พวกนี้ใช่ไหมฮะ แล้วก็เอาเป็น เอช พี Charge อ่า ขึ้นสายมา จริงๆ ถ้า Ulti Healing ตรงนี้เพื่อนๆ รู้ไหมว่าแรงมากๆเลย ถึงมันจะ max ที่ สี่ร้อยแปดสิบ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆ ไปสาย ulti ใน สาม ดาวขึ้นไปมัน heal ทีนึงเป็นเกือบเกือบพันพวกนี้เลยนะ ลองนึกภาพพวกสาย ulti ที่มี skill ulti heal เต็มๆดูนะครับ heal ทีนึงเกือบเกือบเอ่อเท่าไหร่ว่า เก้าร้อย กว่าเกือบพันอะประมาณพันหนึ่ง บางคนถ้าเกิดมี Spirit Ultimate ตรงเนี้ยก็จะมีเอฟเฟกเพิ่มขึ้นอีก สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ก็ heal เกือบเกือบพันสองพวกนี้นะ แล้วก็จะได้ความหนาจากเจ้าตัว Spirit ที่เป็นตัว sub damage โอเค Study Note ต้องบอกว่าเจ้านี่น่าสนใจ Energy Collector Study Note เอาเอา Study Note เอามา แล้วก็ตรงนี้เอาเป็น Spirit เติมเลือดนะฮะ แล้วก็เอาเป็น ไอ้ตรงนี้น่าสน มันจะแปะพิษเพิ่มขึ้น แต่นี่ก็จะ Regen Energy ไวขึ้น เอาสปิริตรีไวๆก่อนดีกว่านะฮะ แล้วก็เดี๋ยวอย่างอื่นค่อยว่ากัน ค่อยมาเติมท็อปปิ้งในการติดพิษเยอะขึ้น เพราะว่าถ้าเกิดติดพิษเยอะขึ้น healing ผมก็จะแรงขึ้นนะ ซีซั่นนี้มีแต่คนโหดๆขึ้น Over King กันไวมากๆเลยครับ ผมแพ้เยอะมากๆเลย ถ้าจำไม่ผิดคุณโมโมทาโร่แกค่าเฉลี่ย average ในการเล่นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสี่ นะ แกติด top สอง top สาม ตลอดเลยนะ จากการเล่นพวกนี้ ถามว่าคนโหดเยอะไหมที่ผมอัดคลิปไม่ค่อยเยอะนะ อาจจะเป็นเพราะว่าตอนนี้ผมอยู่ระดับ เอ่อ Diamond นะ <laughs> เพื่อนๆที่ว่าไปเจอพวกระดับ Over King หรือว่าระดับ King หรือว่าระดับ Master ก็น่าจะงานหยาบนิดนึงนะ โอเค ulti ผมเริ่มจะออกแรงแล้วทุกคน ออกไวแล้วมา เริ่มจะไวแล้ว แล้วก็ถามว่าผู้เล่นหายไปเยอะไหม บอกตรงๆว่าหายเยอะนะ เพราะว่าผม matching ทีนึง เอ่อ เกือบ เกือบเกือบครึ่ง อุ้ย healing healing ultimate control นะ แล้วก็เอาตรงนี้เอาเป็น charge dodge ต่อให้ charge dodge มันเหมือนจะไม่ได้ใช้ก็เพราะว่าค่า dodge ของผมมันน้อยเหลือเกินนะ healing ตรงนี้เอาดีไหม ไม่ต้องนะ เอา healing ultimate ตรงนี้จะได้ขึ้นสาย อ่ะ ไอ้นี่ stun ไอ้นี่ออก ulti เอา charge damage จะทำงานดีมากๆ เพราะว่า damage ทุกทุกทุก damage ที่ทำได้มันรวมถึง damage พิษด้วย ผมแปะพิษทุกๆหนึ่งวิอยู่แล้วนะ นั่นก็หมายถึงผมมีโอกาส regen skill ทุกๆ อ่า ศูนย์จุดเจ็ด วิอยู่แล้ว เจ้านี่เล่นสาย dodge เขาแพ้ทางผม เขาแพ้ทางผมอย่างมาก healing ทีนึงเท่าไหร่เนี่ย โอ้ดูไม่ทันนะ น่าจะ heal ทีละประมาณ สองร้อย กว่ากว่า heal ทีนึงประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ เกือบ สองร้อย โอเค ยังไม่แรง ยังไม่แรงพอ แต่ว่านี่ดูเดใช้ได้อยู่นะ มีคนเล่นพิษหรือเปล่า ยังเหมือนดูทรงจะไม่มีคนเล่นพิษนะฮะ ฉะนั้นเดี๋ยวผมแปะพิษเพิ่มขึ้น ยิ่งพิษเยอะ ฮิวผมก็ยิ่งแรง อ่ะ ประมาณนั้นนะฮะ ผมอยากจะเอาเข้าไปนั่งเล่นในห้องน้ำจะตายแล้วเนี่ย ทางทีมงานเขาอัพ อัปเดตมาสองรอบแล้วนะฮะ กับ เอ่อ ซีซั่นของเดือนนี้ ซึ่งทั้งสองรอบเนื้อหาหลักๆก็คือทำให้ภาพสวยขึ้นนะ บ้าเอ้ย นั่นเป็น เอ่อ จุดที่คุณควรจะแก้จริงๆเหรอวะเนี่ย ไอ้บ้าเอ้ย เอาลง Play Store ซะ เอ พี เค เอ่อ Detail อะไรก็มีตัวละตัว Install ก็มีหมดแล้วนะ อุ้ย Ulti ติด cri แปดร้อย แล้วก็ติด cri ทำลายเลือดไป สิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แสดงว่า projectile เยอะ ห้า ตัว โอเค ดอทดอทดอทตีตีตี อ๋อ โอเค ตกใจนะฮะ ไอ้นี่เอาเป็น เอ่อ เอช พี Boost หนึ่งอันจะได้ขึ้นสาย แล้วก็ไป ulti เจ้านี่เอาเป็น Spirit Contract นะครับผม แล้วก็เอาเป็น เอช พี Share แล้วก็ตรงนี้เอาเป็น Poison Control จัดมา รอนานจนเน่าเลยครับ ไม่เอาลงสักที โอ้ สัก ไอ้นี่กำลังจะเข้าซีซั่นที่สามที่มันโม้แล้วจากทางทีมงานนะฮะ มันบอกว่าเดี๋ยวจะเอาเข้าแล้ว เดี๋ยวจะเอา เดี๋ยวจะไอเวนจะมาสามเดือนแล้วนะ สามเดือนนิดๆ หลายๆคนก็คงจะเบื่อแล้วผมก็เบื่อเหมือนกันเนี่ย เมื่อไหร่จะลงนะฮะ ไอ้นี่ ผมพูดได้นะ เพราะว่าผมก็เล่นตั้งแต่ซีซั่นที่หนึ่งอ่ะ อ่า ถ้าฉะนั้นผมก็เป็นหนึ่งในผู้เล่นที่สามารถออกความคิดเห็นจากทางทีมงานได้ด้วยนะว่ามึงเอาลงสักทีอยากให้เกมมันโตนะ จะได้มี matching เยอะๆ คนจะได้มาเล่นกันสนุกสนุก มันจะได้จับคู่กันไวๆพวกนี้นะ คนนี้เล่นพิษ ulti เหมือนผมเป๊ะๆ อัพสายคล้ายๆกันด้วยนะ คล้ายๆกันเลย มา มา ใช่ครับ รอลงโทรศัพท์ตัวโปรแกรมติดตั้งก็มีอยู่แล้วนะ ทางทีมงานก็ก็ไม่รู้คิดอะไรนะ เอา เอช พี Charge แล้วก็ Ultimate Control โอเค ไอ้นี่จะเป็น Ultimate แปะพิษ เลือดเยอะหรือยัง ยังไม่เยอะนะฮะ ฉะนั้นเอาเป็น เอ่อ เอช พี Share ก่อนนะ แล้วก็เอาเจ้านี่เป็น Ultimate Wound นะฮะ ไอ้นี่ถ้าเกิดตีติดคริ ค่าคริ สิบห้า <laughs> จะได้สาย ulti ไม่เอานะ น้อยเกิน อ่ะ รอบหน้าเอาเป็น Wound Control ตรงนี้ก็แล้วกันนะ สปิริตผม โอ้โห เลือด สี่ร้อยแปดสิบ ไอ้บ้าเอ้ย โคตรน้อย ผมมาเล่นตอนซีซั่นใกล้ๆจะจบหนึ่งแรกๆก็งงเหมือนกัน นั่นเรื่องปกตินะฮะ เพราะว่าตอนนี้ อุ๊ย ทันปะเนี่ย ถ้า ถ้าเขา ulti ผมแพ้ โอเค นิดนึง อ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวรอบหน้าค่อยว่ากัน นะ เพราะว่าสปิริตของผมเลือด สี่ร้อยแปดสิบ อย่างนี้ น่าสงสารเหลือเกินนะฮะ เดี๋ยวผมไปหาที่เติมเลือดให้คุณนะ ผมต้องเอา เอา healing นะ ผมต้องเอา healing เจ้านี่จะขึ้นสายไว เอาขึ้นสายไวดีไหมวะทุกคน เลือดผมเหลือตั้ง สิบหก เหลือเฟืออยู่แล้วนะ เอาขึ้นสายไวก็ได้มา แล้วก็เดี๋ยวไปสปิริตรัวๆเลยแล้วกันนะฮะ เอาละ ถ้าขึ้นสายไวผมก็จะเจองานหยาบแบบนี้นะฮะ ก็คือ ถ้ามี skill ที่ผมอยากได้ ผมผมก็ต้องเลื่อนผ่านแบบนี้ โอ้เอ้ย อ่าโอเค ได้ Spirit Marble มาจะมี damage ขึ้นอีกเล็กน้อย เอาเจ้าคอกาดเดี๋ยวไปสาย Spirit ก่อน อุ้ย Intentive <laughs> ต้องเอาจัดมา อ่า Intentive เอามา เงินหมดเรียบร้อย หมดตูด หมดตูด <laughs> เดี๋ยวถ้ามาสปิริตแบบนี้เดี๋ยวผมไปไอ้นั่นเลย เดี๋ยวผมจะไปสายสปิริตก่อนแล้วกันนะฮะ เพื่อที่จะเอา Intentive แล้วก็เอาการรี ulti รัวๆพวกนี้ หน้าไหนๆก็มีเจ้า Magical Poker แล้วมันก็ต้องใช้มันนะฮะ ulti ก่อนไหมครับ ulti heal ยังไม่เต็มเลย เดี๋ยวไป ulti เลยครับผม เอาเจ้า Heaven Base มาช่วย อ่ะ อ่าฮะ เจ้านี่อยู่ที่ ulti ใช่ไหม เดี๋ยวไป ulti ก่อนนะทุกคน เพราะว่า ผมจะต้องออกรัวๆ ออกเร็วๆ แล้วก็ regen รัวๆ มันจะได้มี healing มาเรื่อยๆ ไม่งั้นผมก็จะไม่รอดนะ อันนี้ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ Intentive มี มี damage กับคอกาดเล็กน้อย ติดพิษน้อย โอเค เดี๋ยวไปสาย Ultimate รัวๆ เพื่อที่จะให้มันขึ้นเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้จะได้ฮิวหนักๆ แต่ว่าที่ผมต้องการมากกว่านั้นคือ ความสามารถในการที่จะ re energy ให้มันไวกว่านี้นะฮะ เจ้านักบวชโล้นยังไงเล่นสายพิษ มี Poison Bird ไม่ต้องดูนะ สอง สองดาวอย่างนั้นเขาไม่มีอยู่แล้วนะ โอ้ไวอยู่ไวอยู่ ยังไวอยู่ สปิริตเลือด แปดร้อยห้าสิบเก้า โอ้เห็นแล้วจะร้องนะ เห็นเลือดสปิริตแล้วสปิริตบอกมึงขึ้นสามดาวแบบนี้แล้วทำไมให้เลือดผมแค่นี้นะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะลูกนะ เดี๋ยวพ่อจะปั้นขึ้นมา เดี๋ยวพ่อไปสายนู่นก่อน โอ้โหเนี่ยเลย เอามา อันไหนที่เป็น ulti ผมเอาเลยแล้วกันนะฮะ เล่นกันกี่คนวะเนี่ย หาไม่เจอเลย ได้ Ultimate Control มาถือว่าดีนะ ได้เจ้านี่มา แล้วก็เดี๋ยวจะไปขึ้น ulti ต่อเอาให้เป็นสี่ดาวไปเลย เพราะว่าตัว recharge ของผมยังไม่มีเลย เพื่อนๆอย่าลืมกินน้ำกันด้วยนะฮะ อากาศเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวระวังเป็นไข้กันด้วยช่วงนี้ แล้วก็ที่กรุงเทพเห็นว่าน้ำท่วมอีกแล้ว นะ ถ้ายังไงก็พยายาม อย่าประมาทกันนะฮะ ทั้งสุขภาพเราแล้วก็ทั้งการเดินทงเดินทางพวกนี้นะ โอเค น่าจะชนะ หรือเปล่า หรือเปล่า อ่ะ น่าจะสู้ได้ ไม่รอดว่ะ เขาฮิวแค่พันแปดเอง แสดงว่า damage พิษมันยังน้อยไปใช่ไหม ulti ออกช้าเกินไป เดี๋ยวจะเอา ulti ให้ดีกว่านี้นะ ออกได้แค่สี่ครั้ง ไปหา ulti กันเอาเป็น เอช พี Charge Ultimate Control แล้วก็เอา Charge Crit นะฮะ Energy Cost โอเค ยังไม่ขึ้นอีกนิดนึง อ่า ไอ้นี่ผมขอเอา Regen Control ไว้ก่อนอันนึงนะฮะ อ่ะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน รู้สึกเหมือนกับมี Study Note ไม่คุ้มเลยนะฮะ ถ้าเกิดมีเจ้า Magical Poker นี่ผมก็จะเหมือนกับติดอยู่ในลูปที่ว่าอยากจะใช้มันนะ แต่จริงๆแล้วคนที่ว่าเล่นชำนาญเขาจะตัดใจได้นะ แต่ว่าผมยังไม่ถึงจุดนั้นทุกคน เสียดายนะ เพราะว่า Magical Poker มันเหมือนกับตัวที่ทำให้พลาดโอกาสชนะหลายครั้ง ผม ผมหลายครั้งละ ที่ว่ากำลังจะหาสี่สกงสี่ skill แล้วมัน มันพลาดไปจากการที่ว่าไม่ยอมกด skill ระหว่างทางพวกนี้นะ เนี่ย healing ไม่ทันเนี่ย เดี๋ยวไปหา โอ้โห นี่ไง เนี่ย พอเป็นอย่างเงี้ยผมก็จะไปสปิริต อ่า เรียบร้อย เอา ulti ขึ้นมา ulti ก็ได้ว่ามา ไป ulti กันก่อนนี่แหละ มันจะอีหลักอีเหลือแบบนี้นี่แหละนะฮะ Twin Spirit ต้องเอา ยังไงก็ต้องเอาจัดมา ไอ้นี่ healing healing เลือดเลือดเลือด ulti โอเค เดี๋ยว ulti พิษนะฮะ ulti พิษเลเวลหนึ่ง โอ้ย จะร้อง ตัว recharge ก็ยังไม่มี เจ้าสปิริตก็เลือดน้อยเหลือเกิน แต่ถ้าเกิดมี Twin Spirit มาผมอาจจะช่วยได้เยอะนะฮะ ติดพงติดพิษ แล้วก็ Ultimate Control ตรงนี้ก็จะแรงขึ้นอีก ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ มา เจอเจ้า Warlock นะฮะ เขาน่าจะแพ้ผมทุกคน เออ ผมมี skill ทองตั้งสอง skill จะแพ้ได้ยังไงนะฮะ เอาละ ทำทรง ทำทรงจะแพ้อยู่เนี่ย กูว่ากูแพ้ ว่าแล้วไอ้เวน แพ้ healing สามพัน ได้ เอช พี มาไป ulti นะ ulti หนึ่ง ulti หนึ่ง รอบนี้คนเล่น ulti เยอะด้วยนะ สามคนเป็นอย่างน้อย เอาละ ไอ้นี่ผมก็อยากได้ เอา เอาสปิริต แล้วก็เอาเป็นสปิริตพิษ เดี๋ยวไปสปิริตก่อนนะฮะ มีปะ อันเดียว โอเค เอา เอ่อ Spirit Contract โอเค ขึ้นสายได้ call card มา แล้วก็ call card มันมาจ่อต่อหน้าผมแบบนี้ เอาสิวะ รออะไรนะฮะ เออ มา ได้เรียบร้อย เอามา มา มา เริ่มมาแล้ว เจอนักบวชโล้นผมน่าจะสู้ได้นะ เขายังไม่เคยชนะผมเลยเนี่ย ตั้งแต่เล่นมารอบนี้นะ น่าจะเป็นผมชนะทางเขา เลือดผมเหลือหนึ่งทุกคนมา เต็มทั้งสองสายแล้ว เลือดสปิริตพันห้าโอเค ไหนดูสิ ไอ้นี่เติมเลือดรัวๆเอาแล้วว่ะ เติมเลือดเติมเลือด ulti เหมือนกัน โอเค ไอ้นี่จะเป็น stun Energy Energy อ่า เอา Energy Cost แล้วก็เอาเป็น Healing อ่า Regen Control นะฮะ แล้วก็เอา เอช พี Charge จะได้ชาร์จไวขึ้น แล้วก็เอาลดพิษ Magic Defense เจ้านี่ก็ต้องเอา Spirit จะได้ถึกขึ้น มา มาออกมาเลย ulti อ่าโอเคมา รอบนี้ผมถึกขึ้นเยอะ เอาดิ มา ไม่มี Magic cri ด้วย คุณน่าจะไม่รอดว่ะ อุ้ยนิดนึง นิดนึง โอเค แตกไปแล้ว ulti วนไม่ทัน damage เลยขาดขาดครับ ulti heal กับ ulti พิษต้องเต็มครับ ถึงจะได้ heal เพิ่มเติมได้ใช่ไหม ulti heal กับ ulti พิษต้องเต็มไอ้นี่ healing healing ulti heal เต็มละ ulti พิษเลเวลสองเรียบร้อยอ่าตรงนี้จะเป็น healing ถ้าผมเอา healing มาตัดพวกคุณมันจะช่วยได้ไหม เอามาไว้อันหนึ่งนะฮะ แล้วก็เอาเป็น dodge share ไม่เอาไม่เอา ulti พิษ เอา ulti พิษมา pre battle wound ไม่เกี่ยวกับ damage พิษเนาะ เอา wound immune นะ แล้วก็เอาเป็น เอช พี share อีกอันนึง เอามา นี่ผมลืมไปเลยนะครับว่าผมมี magical poker อยู่นะฮะ มาเมื่อกี้ผมแพ้เขารอบนี้ยังไง ผมจะต้องชนะแล้วล่ะ ผมมี Twin Spirit พิษเขากับผมแปะเหมือนจะพอๆกันเลยนะฮะ ผมน่าจะชนะ โอเค good ตัว Spirit ผมซับ damage ไป สามพันห้าร้อย นะ ไอ้นี่ป้องกันการโดนตีติด cri Healing Healing เอาผมลืมไปเลยว่าผมมี Magical Poker นะ <laughs> ไม่ได้ใช้แล้ว เอาเอาลด damage Life Steal Damage ไอ้นี่จริงๆดีมาก เพราะว่า damage ทุก damage มีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะ heal ผมมีพิษเกือบตลอดเวลาเอามา แล้วก็เดี๋ยวจะรอนะฮะ Magical Poker จริงๆ เจ้านี่ก็จำเป็นนะฮะ ulti มันออกไม่ทันแล้วอ่ะ บ้าเอ้ย ผมขึ้นสายช้าเกินไปมา เอ่อ Holy Explosion เหรอ Holy Explosion โอ้ damage เขาเยอะทุกคน อันนี้ผมมีโอกาสแพ้สูงมากนะฮะ damage เขาหมื่นกว่า เนี่ย น่ากลัวเนี่ย อ้าวชนะเฉย good เอ่อ Therapy Ray นะ แล้วก็ไหนๆก็มาสายนี้แล้วเดี๋ยวผมไป Healing เอา skill นิดนึงแล้วกัน อุ้ยมาเห็นแล้วมาอีกแล้ว ยอมไม่เอาก็ได้ว่าเอามา เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย Magical Poker นะฮะ อ่า Healing แล้วจะมีพิษอันนี้ก็จำเป็นมาก เหลือใครตอนนี้ เหลือเจ้าตัวนี้ตัวเดียวเขามี Heaven Base อีกสองครั้ง โอเค ถ้ายื้อยื้อก็ได้ แต่ว่าเอา Wound Control น่าจะคุ้มกว่านะ Heaven Base เหลืออีกสามรอบ แสดงว่าเขาไม่ค่อยแพ้เลยว่ะ เดี๋ยวต้องเก็บเงินแล้วนะ ไม่งั้นไม่รอดเขามีโอกาสสามครั้ง ผมมีโอกาสครั้งเดียวมา ดูจากของแล้วผมเหมือนจะเหนือกว่าเขาเล็กน้อยนะ ผมฮิวแรงนะ โอเค เขาก็น่าจะพยายามลดเลือด damage ของเขายังพอๆกับเมื่อกี้นะ มี Healing Time Curse น่าจะไม่ใช่ option แล้วล่ะ อันนี้ลด damage เพิ่ม damage เขาเล่นสาย crit level max อันนี้จะเป็นการระเบิด damage พิษ เอาเจ้านี่ด้วยดีกว่า เออ Ultimate Control เอามาครับ Healing Array รอบหน้า ได้ใช้เปล่าวะ Healing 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 ผมไม่มี Medical Explosion ก็อาจจะไม่ได้ใช้ อาจจะไม่ได้ใช้ แต่ว่าเดี๋ยวติดไว้มันอุ่นใจอ่ะ เดี๋ยวเอาติดไว้ก่อนนะฮะ ติดไว้ก่อน ติดไว้ก่อน อุ่นใจนะ ก็สองโอ้โหพันหนึ่งมา Healing ขึ้นมา เมื่อกี้เขาไม่ลดเลยอ่ะทำไมรอบนี้ลดวะเนี่ย เมื่อกี้เลือดผมแทบไม่ลดเลย damage เขาเหมือนหายไปนิดนึงด้วยนะฮะ เมื่อกี้ปกติผมเจอ Holy Explosion ผมจะเลือดไม่ลด เมื่อกี้ลดไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันไม่ใช่เพราะว่าผมหลบได้แน่เลยนะ เอช พี Robustness อันนี้ยิ่งเลือดลดก็ยิ่งมี Damage แรงขึ้นก็ก็ดีเอามา อันนี้ทุกครั้งที่มีการแปะ wound จะมีโอกาสแปะพิษเอา เอช พี Share โอเค ของดีชอบมาขัดนี่แหละคือความสามารถของ Magical Poker มันจะโดนอย่างนี้นี่แหละนะฮะ รีบหาต้าน cri กับต้าน wound เลยครับ ได้ใช้หมายถึงเอ่อ Healing Array ใช่ไหมไอ้นี่ Heaven Base เขายังมีอีกครั้งหนึ่งอะเอามา Spirit ผมตัวอ้วนๆอย่างนี้ผมสู้ได้อยู่แล้วนะ มาเดดโอ้ยเฮียมเดดบิลลี่ติด cri สองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า เรียบร้อยฮ่าเดดบิลลี่ติด cri สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบหก damage ถ้าผมไม่โดน cri ผมชนะ เพราะว่ามันจะมีช่องว่างเลือดให้ผม healing อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร เพราะว่าคุณก็เป็นสายนี้อยู่แล้วนะ Magic Cri Level Max แปด แปด ห้า สี่สิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะโอเค สมควรสมควรนะฮะ สมควรจะระเบิดแล้วก็ติด cri นะ